ชุด นี้นะครับน็อต ชุดนี้ มันจะมีอยู่ สามตัวนะครับ ฝั่งนี้มันจะมีอยู่รูรูรูหนึ่งนะครับ เอากุญแจเข้าไปขันนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้หนึ่งตัว สองตัวสามตัวนะครับ อยู่ชุดนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นก็ถอดแค่สองตัวนะครับ แล้วเราก็มาถอดตรงนี้นะครับ ถอดตรงนี้ น็อตตัวนี้นะครับ ข้างล่างอีกนะครับ สองตัวนะครับกับตัวนี้นะครับ มันค่อยจะยกออกนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันติดตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เอาคานออกมันยกไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันติดรูตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมไปขันสายแอร์นะครับ ที่เชื่อมต่อ กุญแจเบอร์สิบนะครับสองสาย ขันออก มันค่อยจะดึงตู้แอร์ออกมาได้นะครับ แล้วเราค่อยไป ถอดอ่า พวก สาย ทุกอย่างนะครับ อันนี้กำลังประกอบเข้านะครับ ถ้าท่านผู้ชมทำก็ ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ ตรงที่ไหนสำคัญหัวน็อตหัวน็อตถ่ายรูปไว้นะครับ ต่อไปแล้วก็ใส่คอนโซลตัวล่างนะครับ อันนี้ นะครับ ชุดพวงมาลัยนะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่ใต้ตรงนี้สองตัวนะครับ ถ้าใคร แต่ถ้าผมทำนะผมถอดนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ช่างใหญ่นะครับ แล้วก็น็อต คอตรงนี้ขันออกนะครับ น่าจะกุญแจเบอร์สิบสองหรือเปล่าหรือเบอร์สิบสี่จำไม่ได้ นะครับ ขันตรงขันตรงนี้กับตรงนี้ มันจะมีจิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็หาอะไรไปงัดดึงออกนะครับ จิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ ตัวดำๆนี่นะครับ ที่มันมีสายสับมั่วกันเข้ามาเยอะๆ เพราะว่ามันมีระบบเขาติดเครื่องเสียงสัญญาณ กันขโมย แล้วก็ล็อก หลายอย่างมันก็สาย พันกันไปหมดนะครับ แต่ละช่างมาก็มารื้อไปทางนู้นรื้อไปทางนี้ผลสุดท้ายมั่วสายกันไปหมด นี่นะครับ ถ้าใครจะถอดเองนะครับ ท่านผู้ชมถอดก็ถ่ายรูปไปด้วย หัวน็อตหัวอะไรท่านผู้ชมจะได้จำได้นะครับ ถ้าเราถอดแล้วเราทำวันเดียวเสร็จมันก็ง่ายอยู่ครับ แต่บางทีเราถอดแล้วเราต้องไปรอการสั่งอะไรมาจาก ทางไกลนะครับ เป็นอาทิตย์อย่างนี้มันอาจจะลืมนะครับ เพราะว่า แนะนำให้ สั่งของมาก่อนแล้วก็ค่อยมารื้อมันค่อยเร็วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำความสะอาดเข้าไปนะครับ